สวัสดีค่ะ พี่มิ้วนะคะ น้ำหอมกัลยาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำแบรนด์น้ำหอม แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะว่าเราจะควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดี หรือเราควรจะสร้างกำลังใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองอย่างไรดีนะคะ 1นะคะ ไปหาความเชื่อมั่นมา สร้างยังไงไปหายังไง น้องต้องฝึกค่ะ การขายเนี่ยเป็นพรสวรรค์ส่วนตัวใช่ อีกหนึ่งอย่างก็คือการฝึกฝน ให้น้องไปลองฝึกขายนะคะ ไปรับจ็อบหรือว่าลองขายอะไรเล็กๆน้อยๆดูก่อนก็ได้ ฝึกขาย ฝึกเจรจากับลูกค้านะคะ ลองฝึกขายดู ลองพูดคุยดูนะคะว่าเราถนัดทางด้านการขายจริงหรือเปล่านะคะ แล้วค่อยมาทำแบรนด์หรือว่าลงทุนอย่างจริงจังก็ได้นะคะ 2 ก็คือ ถ้าคิดอยากจะทำต้องทำนะคะ ถ้าคิดอยากจะทำต้องทำ ทำโดยมีความรู้ ทำโดยการศึกษาหาข้อมูลนะคะ ทำโดยแบบได้พูดคุยกันแล้ว ไม่ใช่ทำแบบคิดเองเออเองอย่างเงี้ยนะคะ 3 เงินที่ลงทุนนะคะ ไม่ควรเป็นเงินเก็บทั้งหมดที่จะเอามาลงทุนทำแบรนด์น้ำหอม ควรจะลงทุนในอัตราส่วนของเงินเก็บประมาณ 20-30% พอนะคะ หรืออาจจะแบบประมาณ 30-40% ก็ได้ในอัตราส่วนของเงินเก็บนะคะ อย่างเช่นมีเงินอยู่ 10,000 มีเงินเก็บอยู่ 10,000 บาท ก็เอามาลงทุนสักประมาณ 3-4,000 บาท หรือ 5,000 บาทประมาณนี้ ให้เรายังเหลือเงินเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการทำธุรกิจเราต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ เราต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะทุ่มเงินเพื่อที่จะทำธุรกิจหมดหน้าตัก เราควรที่จะเหลือเงิน เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ ซ่อมแซมหัวใจ หรืออาจจะเป็นทุนทรัพย์ในการที่จะผลิตรอบต่อไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังอยากจะทำแบรนด์น้ำหอมนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากับพี่มิ้วได้เลยนะคะ เราไม่มีค่าปรึกษานะ แล้วก็ยินดีให้กำลังใจทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ